สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะนี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยก็จะมารีวิวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำนะคะเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น LIVPURE นะคะ PLATINO นะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะกรองได้ถึง 8 ขั้นตอนนะคะ วันนี้เนี่ยก็แกะกล่องนะคะ มาโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
รอบด้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่มาใหม่เลยนะคะ รูปร่างลักษณะเนี่ยก็มีการออกแบบดีไซน์นะคะ มาได้อย่างสวยงามนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เพิ่งแกะกล่องเลยนะคะพี่เมย์
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าแบบสีสวยเลยนะคะ วันนี้ที่นำมาแนะนำนะคะ แล้วก็นำมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับใครในตอนนี้ที่ ยังไม่มีเครื่องกรองน้ำติดอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าที่ทำงานนะคะ
ค่ะ
หรือว่าธุรกิจต่างๆนะคะ ที่ต้องการเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ หรือว่าร้านคาเฟ่นะคะวันนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
Dr. Green นะคะ ก็มีเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ มาแนะนำนะคะสำหรับใครที่มองหาในตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ หรือใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ อยากได้เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ ผ่านทางไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะหรือว่ากำลังดูเครื่องกรองน้ำอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะคะก็คือแนะนำให้ดูไลน์นี้ให้จบนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องกรองน้ำนะคะที่เป็นเครื่องกรองน้ำที่แบบเขาเรียกว่าพิเศษละกันนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่รักสุขภาพนะคะหรือว่าบางคนนะคะอยากได้แบบความรู้เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำนะคะต้องดูไลน์นี้เลยนะคะเพราะว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้เนี่ยมาใหม่แล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดนะคะของดร.กรีนเลยค่ะเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานรองรับนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนใช้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็คนที่อยากจะให้ผิวพรรณนะคะดูดีเนี่ยก็คือต้องฟังเลยนะคะเพราะว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะก็คือเหมาะสำหรับทุกคนนะคะแล้วก็สามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ดื่มนะคะกับเครื่องกรองน้ำตัวนี้เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น
ค่ะ
LIVPURE แล้วกันนะคะน้องเดียตัวนี้เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าจะมีถังเก็บน้ำในตัวเนี่ยก็คือ 8.5 ลิตรนะคะและที่สำคัญนะคะจะมี
ค่ะ
UV อยู่ในถังด้วยนะคะในเรื่องความสะอาดในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่าขนาดกรองแล้วเนี่ยก็คือยังจะมี UV นะคะเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะคะในถังอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าพวก TDS ได้นะคะก็คือสำหรับใครนะคะอยากตั้งค่า TDS นะเอาไปใช้กับเครื่องชงกาแฟนะคะหรือว่าจะทำอาหารนะคะหรือว่าจะทำเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยต้องดูค่า TDS เนี่ยก็คือสามารถที่จะตั้งค่าได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะเหมาะมากนะคะสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นคนสูงวัยนะคะ หรือว่าสำหรับเด็กๆทั่วไปนะคะ ก็คือสามารถที่จะดื่มได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็ตัวนี้นะคะอย่างที่พี่เมย์บอกนะคะว่า
ค่ะ
กรองได้ถึง 8 ขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นUV
ค่ะ
นะคะ UF นะคะ หรือว่าจะเป็นพวก sediment filter นะคะหรือว่าจะเป็นไส้กรองหยาบนะคะกรองได้ถึง
ค่ะ
8 ขั้นตอนด้วยกันรวมถึงถังนะคะ ที่มีเป็นหลอด
ค่ะ
UV ไว้ด้วยนะคะ มีทั้งในตัวเครื่องแล้วก็ในถังเก็บน้ำนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็คือกรองพวกแบคทีเรียนะคะ
ค่ะ
พวกซีตะกันตะกอนนะคะ ออกได้อย่างหมดจดแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะตัว LIVPURE PLATINO นะคะ ก็จะมีเป็นแร่ธาตุนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแมกนีเซียมนะคะ ที่ช่วยป้องกันโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะคะแล้วก็จะมีเป็นทั้งตัวโซเดียมใช่ไหมคะที่จะช่วยควบคุมนะคะ
ค่ะ
ความดันโลหิตนะคะ มีเป็นแคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงพวกกระดูกนะคะ ให้แข็งแรงนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพวกไขข้อต่างๆนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะดื่มเป็นน้ำตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกโพแทสเซียมนะคะที่ช่วยควบคุมนะคะ
ค่ะ
สมดุลของเหลวในร่างกายด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะที่พี่เมย์บอกไปต้นคลิปนะคะ ว่าตัวเครื่องกรองน้ำเนี่ยเป็นรุ่นที่พิเศษนะคะพิเศษยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เนี่ยมีส่วนประกอบของทองแดงนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในแร่ธาตุเลยนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญต่อร่างกายนะคะ ที่จะช่วยทั้งในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็จะช่วยบำรุงเซลล์ประสาทต่างๆนะคะ รวมไปถึงระบบภูมิคุ้มกันนะคะของร่างกายอีกด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยแบบไปไกลแล้วนะคะพี่เมย์มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นแบบที่เราเคยรีวิวแล้วก็แนะนำนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายรักสุขภาพเหมือนกันนะคะ และตัวนี้เนี่ยพิเศษก็คือจะมีเป็น ส่วนประกอบนะคะของทองแดงนะคะ ที่เหมาะสำหรับร่างกายของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทองแดงเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีเลยใช่ไหมคะว่าสามารถนะคะที่จะช่วยป้องกันนะคะโรคหัวใจนะคะ แล้วก็หลอดเลือดได้อีกด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เปิดเครื่องมาให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะแบบแขวนนะคะพี่เมย์ติดกับ
ใช่ค่ะ ผนัง
ผนังนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากที่จะเจาะผนังนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีเป็นพวกสติกเกอร์นะคะ ถ้าติดเจาะไว้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ภายในกล่อง แล้วก็จะมีเป็นพวกคู่มือนะคะต่างๆในการใช้งานนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเล่มนะคะที่แถมเข้าไปนะคะในกล่องด้วยถ้าเกิดใครเปิดกล่องเนี่ยก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกันให้ดูนะคะว่าจะมีเป็นแบบแนะนำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นแนะนำนะคะ ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ของตัวเครื่องนะคะว่าชิ้นส่วนและอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะก็จะมีทั้งตัวปลั๊กไฟนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่เลยนะคะพี่เมย์จะเป็นตัวสายน้ำเข้านะคะวันนี้เราก็ได้นำมาโชว์กันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะในถังก็คือจะมีนะคะเป็นสายน้ำเข้านะคะต่อน้ำเข้าแล้วก็ต่อน้ำออกนะคะและที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกพักนะคะหรือว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
ตะปูหรือว่าเป็นพวก สติกเกอร์ทาบเจาะนะคะคือที่จะเจาะผนังเนี่ยก็คือให้มันตรงจุดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะเจาะได้นะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะมีให้ไปในกล่องด้วยนะคะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราจะใส่แบบนี้ให้นะคะ
ค่ะ
ก็คือแพ็คอย่างดีนะคะซีลอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ พวกไส้กรองนะคะน้องเดียตัวนี้เราก็เอามาให้ทุกคนเนี่ย
มาโชว์ด้วย
ใช่ค่ะเป็นไงคะก็คือจะแพ็คอย่างดีนะคะห่ออย่างดีนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือจะมีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ISO 9001 2015 นะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐาน ISO 14001 2015 นะคะ นี่เลยได้รับมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยถือว่าปลอดภัยสะอาดนะคะ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานของเราด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกรองน้ำนะคะ ได้ทุกน้ำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกร่อยนะคะ น้ำเค็มนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ หรือว่าน้ำบาดาลเนี่ยก็กรองได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ RO นะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เอาตัวนี้ไปใช้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะสามารถที่จะกรองได้ทุกน้ำแล้วก็ตั้งค่า TDS ได้นะคะ การใช้งานเนี่ยก็คือง่ายนะคะ ไม่ยาก เพราะว่าหน้าจอเนี่ยจะมีหน้าจอนะคะ แสดงผลนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะกรองเนี่ยอยู่เครื่องกรองน้ำอยู่ทำงานอยู่นะคะ ปั๊มในตัวทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ และตอนนี้เนี่ยสภาพของไส้กรองเนี่ยใกล้เปลี่ยนหรือยังนะคะก็จะมีให้ดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีวันที่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยในกรณีที่เราใกล้ถึงจะเขาเรียกว่าจะต้องเปลี่ยนไส้กรอง หรือว่าไส้กรองเนี่ยหมดอายุนะคะ มันจะมี alarm แจ้งเตือนนะคะ เป็นเสียงแจ้งเตือนให้เรานะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะไส้กรองกับเราได้นะคะ เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยก็คือมีครบชุดค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะก็ยังมีเป็นที่สถานแท็บสถานะแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ผ่านหน้าจอนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือแบบเราทำการเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายต่อน้ำเข้านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำออกนะคะทำการตั้งค่าและ
ใช่ค่ะ
reset นะคะ ก่อนใช้งานจริงๆแล้วก็ใช้ไม่ยากนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ในคู่มือของเรานะคะก็คือมีบอกครบชุดเลยนะคะพี่เมย์รวมถึงการเซตตัวเครื่องนะคะว่าเซตแล้วก็การตั้งค่าเนี่ยยังไงนะคะ
ค่ะ
มีบอกนะคะในคู่มือการใช้งานนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นการดูแลรักษาด้วยนะคะของตัวเครื่องนะคะ ก็คือมีครบจบนะคะในเล่มเดียวนะคะ ในสมุดคู่มือนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานนะคะของตัวเครื่องตัวนี้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
จะมีเป็นการบอกนะคะรายละเอียดของตัวเครื่องต่างๆด้วยนะคะ ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะคะ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะและตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะกรองกี่ขั้นตอนก็คือ
ค่ะ
8 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็มีเป็นระบบตัวไหนบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงบอกคุณประโยชน์ด้วยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ย ในการกรองแต่ละขั้นตอนนะคะ มันเป็นยังไงนะคะอย่างเช่นตัว
ใช่ค่ะ
RO ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการกรองด้วย reverse osmosis นะคะที่เป็นเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
ที่ทันสมัยมากๆนะคะสำหรับเครื่องกรองน้ำนะคะในตอนนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะ สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Lazada นะคะ Shopee นะคะใน LINE Shop นะคะ หรือจะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพราะว่าทาง
ค่ะ
Dr. Green เนี่ยก็คือมีรีวิวหลายช่องทางมากนะคะ ทั้งในช่องทาง YouTube Dr. Green Channel นะคะ หรือว่าจะเป็นแนะนำนะคะวิดีโอแบบสั้นๆนะคะ ในช่องทาง
ค่ะ
TikTok นะคะ แล้วก็ยังมีเป็น Facebook Page ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะ LIVPURE นะคะ PLATINO นะคะ ที่กรองได้ 8 ขั้นตอนนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาสอบถามได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีเป็นหลายรุ่นมากนะคะพี่เมย์ที่มีให้เลือกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือใครที่บอกว่าอยากดูเป็นรุ่นอื่นนะคะ อยากได้แบบตัวเล็กกระทัดรัดนะคะพกพาไปไหนง่ายนะคะ ที่ Dr. Green เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอฝากเป็นเครื่องกรองน้ำตัว PLATINO นะคะ LIVPURE ไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ